สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาให้ดูนะคะ ตาสองชั้นนะคะ3 อาทิตย์นะ สวยหวานแบ๊วมากนะคะ ทุกคนก็คือเหมือนกับประมาณว่า คือมันพอใจจริงๆอ่ะอันนี้รีวิวฟรีไม่มีสปอนเลยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะเราอยากจะบอกว่าตาสองชั้น3 อาทิตย์นะคะ เคสแก้นะคะ เพราะว่าชั้นตาเก่าอ่ะมันทำมาแล้วมันตกนะคะ ตกแบบจะร้องไห้ไปหาคุณหมอคุณหมอค่ะแก้ให้หน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยราคาคุณหมอก็คือแบบดีมาก ดีไม่พอนะ มีส่วนลดอีก มีส่วนลดไม่พอนะ พนักงานดีมาก พนักงานทุกคนแบบพูดจาดีน่ารักมากทำให้เราไม่กลัวให้กำลังใจเราสวยแล้ว ชมเราสวยแล้วโอ้ยเรารู้สึกแบบดีมากอะค่ะ ประทับใจกับคลินิกนี้มากนะคะ WSN คลินิกคุณหมอพิกุลนะคะ ใครที่อยากจะทำตานะ อันนี้คือแบบ ใครที่ไม่ชอบตาหอยแครงชอบตาแบบแบลๆแบบอย่างเรานะคะ สามารถนะคะ ติดต่อคลินิกไปได้เลยนะ เราไม่ใช่เซลล์เราไม่ใช่อะไรนะเรา